สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะวันนี้ขวานสุดแกร่งเข้าแล้วนะครับผม ชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนเลยนะครับเล่มนี้น้ำหนัก628กรัมนะครับ6ขีดกว่าๆนะครับมาพร้อม ซองผ้าไนล่อนนะครับอย่างดีนะครับมีหมุดกันทะลุทุกจุดนะครับผม4จุดด้วยกันนะครับมี ตัวล็อกกระดุมนะครับผม2ตัวนะครับ นี่ครับ ตรงนี้มันเป็นรอยนิ้วมือเฉยนะครับผมมันเป็นรอยง่ายนะครับ เล่มใหญ่นะครับเล่มนี้ ยาวรวม 14.8 นิ้วนะครับเกือบเกือบ15 นิ้วเลยนะครับผม งานแบรนด์นะครับผมของดีแน่นอนนะครับเล่มนี้เหล็ก 9CR นะครับผมสีเงินเงานะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับใช้งานหนักได้นะครับยาวเกือบ15 นิ้วนะครับช่วงคมนะครับตรงนี้ถึงตรงนี้ยาว7 นิ้วเลยนะครับผม ท้องใบกว้างนะครับใช้สับแบบว่าสับสบายนะครับ เจาะรูแบริ่งสวยงามนะครับผมมีโลโก้นะครับ สันหนาอยู่ที่6 มิลนะครับผม คอตรงนี้เป็นเลสแบบสวมนะครับผม สันท้ายก็เป็นเลสนะครับทรงเหล็กแหลมใช้ทุบได้เลยนะครับผม มีรูร้อยเชือกนะครับด้ามจับเป็นไม้แท้สีทูโทนนะครับผมสวยงามนะครับ3สีเลยนะครับผม สวยจัดนะครับรับประกันนะครับผมคมกริบแน่นอนยาว15 นิ้วนะครับ น้ำหนักขวานเปล่าๆนี่ก็เกือบครึ่งโลเกือบเกือบ6ขีดนะครับ ค่อนข้างหนักนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับเหล็กหนานะครับ6มิลนะครับแข็งแรง คมจัดเลยนะครับนี่เป็นขวานเล่มใหญ่นะครับผมแต่คมกริบ นี่ครับดูครับคมหวานเจี๊ยบเลยครับเนี่ย ขวานเล่มใหญ่แต่คมเอาเรื่อง นี่ครับคมแบบนี้เลยครับ คมจัดแข็งแรงแน่นอนนะครับผม ราคาเบาๆนะครับ650 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะมีกล่องให้แบบนี้นะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ แอดไลน์นะครับผม @manhk นะครับ MANHK มีแอดนำหน้านะครับผม เบอร์โทรศัพท์ 0990213034 นะครับ650นะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผมมีของมาแค่10เล่มนะครับผม หมดแล้วหมดเลยนะครับราคาเบาๆนะครับราคาแบ่งปันนะครับถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับกล่องใหญ่มากนะครับหนักด้วยนะครับค่าส่งแพงนะครับผม รับประกันให้ทุกเล่มนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผมบ้านเขียวนะครับทางไลน์นะครับ @manhk นะครับไม่เล่นไลน์ก็เบอร์โทรนะครับโทรมาเลยนะครับ Facebook แมนมีดเดินป่านะครับรับประกันสวยตรงปกคมกริบให้ทุกเล่มนะครับคมจริงนะครับเดี๋ยวเปิดฟันให้ดูอีกรอบนะครับผม ดูครับ โอ้โหคมแบบหวานเจี๊ยบของแท้ สวยจริงนะครับ คมยาว 7 นิ้วนะครับ ยาวรวม 15 นิ้วเล่มใหญ่นะครับผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมจะนำมีดสวยๆแปลกๆแหวกแนวหลายๆแบบมาแบ่งปันให้นะครับ เดี๋ยวจะไปตามหามาขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับ ที่ช่วยติดตาม และพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ เล่มนี้ราคาเบาๆนะครับ 650 บาทเท่านั้นนะครับ รวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับคมกว้างมากนะครับผม ขอบคุณครับ